สวัสดีครับวันนี้ ช้างไทยไอรอนนะครับสินค้าคนไทย เข้าใจร้านซักรีดนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการล้างตะกันในหม้อต้มนะครับ ซึ่ง การที่เราล้างบ่อยๆนะครับสักเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยนะครับ ก็จะทำให้ หม้อต้มนะครับกับ ฮีเตอร์ของเรามีความคงทนนะครับแล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ เบื้องต้นเรามาดูก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นก็จะมีผงล้างตะกันนะครับตัวนี้เสร็จแล้วน้ำที่ใช้สำหรับล้างก็คือสองลิตรนะครับอันนี้ขวดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับบวกไปอีกหนึ่งส่วนสามของขวดก็คือ รวมกันรวมกันแล้วก็จะเป็น สองลิตรพอดีนะครับจากนั้นก็จะต้องใช้กรวยด้วยนะครับในการกรอกน้ำอันนี้ทุกร้านมีอยู่แล้วนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับเบื้องต้น เราจะต้องทำการถ่ายน้ำที่อยู่ในถังออกก่อนนะครับถ่ายออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อเราจะได้แน่ใจนะครับว่าในถังต้องไม่มีน้ำนะครับก่อนนะเบื้องต้น โอเคปิด หลังจากที่น้ำหมดแล้วเราก็ปิดก๊อกนะครับก๊อกระบายน้ำ จากนั้นเราก็มาเปิดฝานะครับแล้วก็ แล้วก็ เติมตะกัน อ่าเอากลวยแล้วก็ใส่ตะกันเข้าไปนะครับ นี่ผมจะทำให้เห็นชัดๆนะครับ น้องก็จะทำนะครับผงตะกันนี้เหลือครึ่งถุงพอดีปกติถุงหนึ่งจะเติมอ่าล้างได้สองครั้ง น้องเขาก็จะเติมลงไปหมดเลยนะครับ เท ลงไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงเวลาโดนน้ำเขาก็จะนั่นลงหล่นลงไปอยู่แล้วครับ อ่าโอเคครับ นี่เขาก็ถึงมันจะตันก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะเทน้ำไล่ตะกันเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะละลายลงไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ ก็จะเติมให้ครบสองลิตรนะครับ เมื่อเราเติมน้ำนะครับ ครบสองลิตรแล้วเราก็ทำการปิดฝานะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการนะครับ มาเปิดสวิตช์นะครับ ตรงตำแหน่ง boiler นะครับ ครับผมสังเกตดูไฟ display นะครับจะโชว์การทำงาน จากนั้น สวิตช์ตำแหน่งนี้ปิดอยู่นะครับจากนั้นเราก็รอจน pressure gauge bar นะครับตรงนี้ ชี้ไปที่เลขสามหรือเลขสี่นะครับอ่าตอนนี้เรารอ ครับเมื่อแรงดันได้ประมาณ สามจุดแปด หรือ สี่จุดสอง บาร์แล้วเนี่ยครับตำแหน่งนี้นะครับเราก็ทำการปิดสวิตช์นะครับอ่าปิดสวิตช์ จากนั้นก็ชักปลั๊กออกนะครับ นะครับเราก็ ทิ้งเครื่องไว้นะครับ ทั้งคืนนะครับ พอรุ่งเช้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการถ่ายน้ำออกนะครับว่าเราต้องทำยังไงนะครับ ครับหลังจากที่เรา แช่ไว้ไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะครับก็โดยรวมก็จะแช่ข้ามข้ามคืนไว้นะครับเราก็มาทำการถ่ายน้ำออกนะครับ น้ำที่เราแช่ไว้นะครับถ่ายออก นี่จะเป็นน้ำยานะครับที่เขากัดตะกันออกมานะครับ เมื่อถ่ายน้ำหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้น้ำทั้งหมดสี่ขวดนะครับ ในการล้าง นะครับเป็นน้ำเย็นนะครับก็ลองดูเดี๋ยวทางน้องฟลุ๊กเขาจะ เติมน้ำนะครับฟืบ นะครับอันนี้ขวดแรกนะครับ ครับเมื่อเรา เติมเทน้ำลงขวดที่สองเสร็จนะครับ เราก็ทำการนะครับ ปล่อยน้ำทิ้งเลยนะครับ ทิ้งเลยนะครับ ครับเมื่อน้ำหมดนะครับเราก็ปิดก๊อกนะครับ ปิดก๊อกนะครับจากนั้นก็เติมน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบสองก็คืออีกสองขวดนะครับ อันนี้ขวดแรก ครับ เมื่อเราเติมน้ำขวดที่สองนะครับรอบที่สองเสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับเราก็ไปปล่อยน้ำทิ้งทันทีนะครับ ไม่ต้องแช่ไว้นะครับขั้นตอนนี้เราก็เปิดน้ำทิ้งได้เลยนะครับ ครับเมื่อน้ำหมดแล้วนะครับเราก็ทำการปิดก๊อกนะครับ ปิดก๊อกไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการเสร็จทุกขั้นตอนนะครับเราก็ ใช้งานเครื่องได้ตามปกติที่เราเคยใช้นะครับอย่างนี้เราควรจะทำสักประมาณอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับ ถ้าร้านไหนที่มีการแช่น้ำทิ้งไว้บ่อยๆก็สักครึ่งเดือนก็ทำหนึ่งครั้งก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ผมดูแล้ว เหมาะสมที่สุดก็เดือนละครั้งนะครับโอเคนะครับช้างไทยไอรอนนะครับสินค้าคนไทยเข้าใจร้านซักรีดขอบคุณครับ